อูโยกลัวว่าถ้าหากว่าไม่ได้กินข้าวจะหิวตาย และจะไม่ได้พบกับพี่ชายซิวหรานอีก นี่เธอ ถ้าอย่างนั้นก็รอที่นี่ซะ อย่าไปไหนเข้าใจไหม อืม เข้าใจแล้ว เอาละเตรียมตัวซะ ว่าแต่ว่าคุณตาคะทำไมพวกเราถึงไม่พกอาหารมาด้วยล่ะ ในอนาคตหลานจะทำยังไงถ้าหากว่าไม่ได้นำอาหารมาด้วยตัวเองหลานจะรอจนกว่าจะตายอย่างนั้นเหรอ และถ้าหากว่าหลานเรียนรู้ทักษะพวกนี้ได้ ไม่ว่าจะเจอกับสถานการณ์อะไรหลานก็จะสามารถต่อสู้กับมันได้อย่างใจเย็นยังไงล่ะ คุณตาคะ อูโยเข้าใจแล้ว อืม ถ้าอย่างนั้นก็กินเถอะ คุณตาคะ คุณตาไม่กินอย่างนั้นเหรอคะ ยังไงคุณตาก็ควรกินบ้างนะ รีบกินซะเถอะ ฉันไม่หิวหรอก อืม คุณตาคะ หนูกินอิ่มแล้วล่ะ ได้ นี่ก็ดึกแล้ว งั้นก็รีบพักผ่อนเถอะ ช่วย ช่วยด้วย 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 คุณตาคะดูเหมือนว่าข้างนอกจะมีคนนะ ช่วยด้วย ช่วยช่วยด้วย นี่นายนะ เดินลงไปข้างในทางขวา ทางนั้นน่าจะมีถ้ำอยู่ ตอนนี้คุณตาของฉันก็อยู่ตรงนั้น แต่แต่ว่าฉันเดินไม่ไหวแล้ว นี่ระวังนะ ไม่เป็นอะไรใช่หรือเปล่า อืม ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็กลับกันเถอะ ว่าแต่ว่าคุณตาคะ แล้วเขาล่ะ ว่าแต่ว่านายมีชื่อว่าอะไรอย่างนั้นเหรอ ทำไมถึงได้มาอยู่ที่นี่คนเดียวกันล่ะ พ่อกับแม่ของนายล่ะ คุณปู่ครับ ผมสามารถอยู่กับพวกคุณได้หรือเปล่า ตอนนี้ผมไม่มีบ้านแล้ว มีข่าวลือที่บอกเอาไว้ว่า ประธานคนปัจจุบันของสหพันธมิตรตอนนี้ มีรอยแผลเป็นที่มุมตาของเขาสินะ หรือว่าผู้ชายคนนั้นจะเป็น คุณตาคะ ตอบตกลงเขาเธอได้หรือเปล่าล่ะ อืม ที่นี่มันรัฐอิสระหรือเปล่านะ